พาเที่ยว เลี้ยวไปหลอน <laughs> สวัสดีครับคุณลดา
สวัสดีค่ะพี่เนตรแล้วก็เพื่อนๆค่ะพาเที่ยวเลี้ยวไปหลอนทุกคนนะคะ
สวัส ดีครับ ครับผม โอ้โฮ เสียงใสมากเลย
ค่ะขอบคุณค่ะ
<chuckles>
ได้ค่ะโอเค
ตายทั้งกลม เรื่องนี้เคยเล่ามาแล้วหรือเปล่าครับ
ค่ะเรา มาเข้าเรื่องกันเลย เรื่องนี้ต้องบอกว่ายังไม่เคยเล่าเลยที่ไหนเลยค่ะเพราะว่า
อาโอเคๆ
เรื่องเนี้ย คือคุยกับคุณแม่ว่ามาเล่ารายการพาเที่ยวเลี้ยวไปหลอนของพี่เนตรอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เล่าให้คุณแม่ฟังว่าก็มี
ครับ ครับ ครับ
FC เยอะแยะเลยคุณแม่ก็แบบ
<chuckles> ขอบคุณครับ
เอาเรื่องเนี้ยไปเล่าสิเพราะว่ายังไม่เคยเล่าที่ไหนเลยคุณแม่ก็บอกว่าเดี๋ยวแม่จะเล่าให้ฟังเพราะว่าเรื่องเนี้ยเกิดมาประมาณสัก50ปีก่อนตอนนั้นคุณแม่อายุแค่13
ครับ เออ ครับ อืม ครับ
ประมาณนั้นนะคะ13-14ยังอายุรุ่นราวนั้นแต่ว่าจำความได้ทุกอย่าง
ครับ
นะคะเพราะว่าตอนนั้นก็เริ่มโตแล้วนะคะทีนี้ก็เริ่มเลยเนาะพี่เนตรเนาะ
ได้ครับ
ค่ะก็อันนี้คุณแม่เล่าให้ฟังเลยตอนนั้นเนี่ย บ้านเนี่ยจะอยู่แถวๆฝั่งธนนะคะเป็นบ้านสวนอยู่ย่านฝั่งธนเลยนะคะเมื่อก่อนฝั่งธนก็คือจะสวนเยอะเนาะสวนตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นก็50ปีก่อนค่ะพี่เนตร
อืม เออ ครับ
ทีนี้ ตอนนั้นเนี่ยมีครอบครัวอยู่ครอบครัวหนึ่งนะคะก็จริงๆเขาก็เป็นครอบครัวที่แบบเหมือนอบอุ่นและก็สมบูรณ์อะเพราะว่ามีพ่อแม่แล้วก็ลูก ก็คือพ่อเนี่ยก็คือ คุณพ่อพ่อเขาเนี่ยชื่อขอเรียกว่าคุณลุงสันติก็แล้วกันนะคะ
ครับ
อันนี้ต้องบอกก่อนว่าชื่อตัวละครเนี่ย สมมุตินะคะเป็นเหตุเป็นชื่อตัวละครสมมุติทั้งหมดเพราะว่าถ้าพูดชื่อจริงไปเนี่ยเกรงว่า
ได้ครับ ครับ
ญาติๆหรืออะไรเขาก็จะรู้เพราะเหตุการณ์นี้ก็คือมีคนได้ร่วมเจอหลายคนนะคะ
เออ ครับ
ค่ะก็สมมุติชื่อตัวละครว่าคุณลุงเนี่ยชื่อคุณลุงสันติ
อืม
แล้วก็ชื่อป้าไพนะคะป้าไพนะแล้วก็ลูกสาวคนเล็กเนี่ยอายุประมาณ2ขวบนะคะ1คนนะชื่อน้องสโหน่
ครับ อืม
นะคะ ก็ครอบครัวเนี้ยเขาก็อย่างถ้าเราพูดไปอย่างเงี้ยก็คือจะเหมือนกับว่าเฮ้ยเขาก็อบอุ่นนะ
ครับ
สมบูรณ์นะพ่อแม่ลูกลูกก็กำลังน่ารักเลยวัย2ขวบอะนะคะลูกผู้หญิงลูกสาว ทีนี้ในตอนนั้นเนี่ยป้าไพอะ เขาก็มีเด็กอะอยู่ในท้องอีกคนหนึ่งนั่นก็คือป้าไพท้อง
อืม ครับ
ลูกอีกคนหนึ่งนั่นเองนะคะ
ครับ
ซึ่งตอนนั้นป้าไพท้องได้ประมาณ8เดือน นะคะ ก็ท้องแก่มากเต็มที่แล้วใกล้คลอดแล้วล่ะนะคะ
ครับ
ทีนี้เนี่ยพอหลังจากนั้น นะคะมีอยู่คืนหนึ่ง ป้าไพอะนอนหลับแบบลักษณะแบบเคลิ้มๆ
อืม
ตามประสาคนท้องอะค่ะก็จะตื่นบ่อยบ้างฉี่บ่อยอะไรต่างๆแล้วก็เคลิ้มแล้วก็เดี๋ยวตื่นเดี๋ยวหลับอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยู่อย่างงั้นตอนนั้นมันก็เป็นเวลาที่จริงๆค่อนข้างดึก
ครับ อืม ครับ
ดึกมากพอสมควรแล้วล่ะค่ะ เอ่อ ดึกมากจนกระทั่งป้าไพนอนเคลิ้มจนคิดว่าใกล้จะหลับแล้วอยู่ดีๆก็มีเสียง
อืม ครับ
อะไรไม่ทราบ ตกลงมาบนหลังคาดังพรว
เออ
ทีนี้ ป้าไพก็ทักขึ้นว่า เฮ้ยอะไรวะ
อืม
อย่างนี้นะคะ ทีนี้ลุงสันตินอนอยู่ข้างๆ ด้วยความที่เอาได้ยินเมียทักแบบนี้
ครับ
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยลุงสันติก็ได้ยินนะ
อืม
ได้ยินเหมือนกันลุงสันติบอกว่ามันเป็นเสียงคล้ายๆกับ ก้อนเนื้อค่ะ เหมือนก้อนเนื้อก้อนใหญ่ๆแบบตกลงมาบนหลังคาดังพรว
เออ
ซึ่งเป็นเหมือนก้อนเนื้อหมูอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่เนตร
ครับ
ทีนี้ลุงสันติก็บอกป้าไพว่า นี่ ทำไมเองเขาพูดกันข้าเองเนาะคนสมัยก่อนทำไมเองถึงทักอะ
อืม ครับ
เองทักทำไมเขาไม่ให้ทัก
เออ
แล้วนี่เองยิ่งมีลูกอยู่ในท้องดึกๆดื่นๆกลางค่ำกลางคืนโบราณเขาไม่ให้ทัก เองทักทำไม
ครับ
ทีนี้ป้าไพเขาก็บอกว่า ก็ข้าไม่รู้มันคือเสียงอะไรมันตกมาบนหลังคาข้าตกใจจะให้ข้าทำยังไงข้ากลัวข้าก็ไม่รู้อะไรนึกว่าตัวอะไรมันตกหรือมันหล่นหรือใครเอาอะไรมาเขวี้ยงบ้านหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็เป็นลักษณะนะมันเป็นบ้านแบบบ้านใต้ถุนสูงอะค่ะเป็นบ้านบ้านที่เราเห็นกันทั่วไปตามสมัยก่อน
อืมๆ ครับ อืม ครับ ครับ
นะคะเป็นใต้ถุนสูงนั่นแหละ ทีนี้ ลุงสันติเขาก็แบบเหมือนกับแบบเหนื่อยใจอะแบบ <chuckles> พูดไม่เชื่อแล้วก็ยังจะต่อล้อต่อเถียงอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
ด้วยความที่เขาก็ไม่อยากที่จะให้ไปโฟกัสเรื่องเนี้ย
ครับ
มากจนเกินไปเขาก็ นอนนะคะ เวลาก็ผ่านไปประมาณ2วัน 2วันผ่านไปเนี่ยป้าไพก็ปวดท้องมากเลย
เออ
ก็เหมือนจะคลอดนั่นแหละค่ะเหมือนจะคลอด ทีนี้ พอเขาจะคลอดแล้วก็ต้องมีการตามหมอตำแยมานะคะ
ครับ
สมัยก่อนก็จะเป็นการคลอดโดยหมอตำแยเนาะ
อืม
ทีนี้หมอตำแยเนี่ย ก็ทำคลอดให้ป้าไพเนี่ยไม่สำเร็จนะคะเพราะว่า
อืม
เนื่องจากเด็กอะเหมือนลักษณะเป็นการขวางท้องเนาะไม่ยอมออกนะคะ
ครับ
เหตุการณ์ที่แบบทุกคนไม่อยากให้เกิดมันก็เกิดขึ้นนั่นก็คือป้าไพก็เขาเรียกว่าเสียชีวิตลงพร้อมลูกในท้องเลย
อืม โอ๊ ย
นะคะก็ หรือที่แบบเรียกกันน่ากลัวก็แบบตายทั้งกลมอะไรอย่างเงี้ยนะคะชาวบ้านก็ไปลือกันมากมายเลยว่า
ครับ
ไพมันตายแล้วนะตายทั้งกลมเลยตายพร้อมลูกในท้องอะ
อืม
ทีนี้เนี่ยพี่เนตรไอ้คำว่าตายทั้งกลมเนี่ยเป็นเราอะเราก็กลัวนะ
ใช่
คือแปลกอย่างหนึ่งนะคะตัวหนูเองเนี่ย ถ้าได้ยินคำว่าผีผูกคอตายหรือตายทั้งกลมเนี่ยคือกลัวมากไม่รู้ทำไม
เออกลัวทุกคนเออ
มันเหมือนสยองอะค่ะจริงๆนะอันนี้ต้องขอโทษจริงๆเหมือนสยองทีนี้
ใช่ๆเออ
ชาวบ้านด้วยความที่เขาไปแบบเหมือนร่ำลือกันหนาหูอะว่าตายทั้งกลมอะอะไรอย่างเงี้ยแล้ว <tsk> เขาก็แบบ อันเนี้ยต้องบอกว่าต้องใช้วิจารณญาณนิดนึงเพราะเราก็ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์เนาะ
ครับ ครับ
ทีนี้พอชาวบ้านเขาลือกันไปเนี่ยนะคะ ในช่วงนั้นเนี่ย ลุงสันติอะเขาเสียใจมาก
อืม
นะคะเสียใจจนเขาเรียกว่าวันๆก็ไม่ได้เป็นทำอะไรเป็นอันทำอะไรเลยอะ
ครับ
แบบทำอะไรไม่ได้เลยเพราะว่า
อืม
ทั้งลูกทั้งเมียเนาะ
เออ
ทีนี้เขาก็เลยมีญาติอะมาอยู่เป็นเพื่อนที่บ้านเพราะว่าเนื่องจากก็ยังมีลูกเล็กอีก1คนอะนะคะ
ครับ
อายุ2ขวบก็ยังเล็กมากนะคะก็ยังจะต้องมีญาติมาช่วยดูแลอะไรต่างๆทีนี้พอเหตุการณ์ทำพิธีศพเนี่ยผ่านไปคนสมัยก่อนเขาก็ฝังถูกไหมคะเขาก็ฝังที่ป่าช้าเขาก็ยังจะไม่ได้เผาเนาะ
อา ครับ อา
ทีนี้อันเนี้ยหนูไม่ทราบนะว่าเขาเรียกว่าแบบ เขาไม่คือไม่รู้ว่าการตายทั้งกลมเนี่ยเขาไม่ให้เผาหรือต้องฝังหรืออะไรเนี่ยไม่ทราบเลย
อืม
อันนี้ไม่มีความรู้ตรงนี้แต่ว่า
ครับ
ศพอะเขาถูกฝังไปที่ป่าช้า
อืม
นะคะ ทีนี้พอหลังจากทำพิธีทุกอย่างอะเสร็จ ผ่านไปได้แค่ประมาณ3วัน
ครับ
ทีนี้ชาวบ้าน ก็ลือกันอีกระลอกหนึ่ง
อา
ซึ่งจากตอนแรกก็เสียงยังไม่ได้เบาลงนะคะก็มีการลือกันหนาหูมากขึ้นว่า เจอผีป้าไพอะ
อืม
เดินอุ้มลูกอะแล้วก็ร้องไห้อ้ยู่ตามถนนตามทางตามหมู่บ้านในสวนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ ครับ ครับ
ทุกทั่วทุกมุมหมู่บ้านเลยต้องบอกอย่างงี้
เออ
ทีนี้พูดแล้วขนลุกนะคะพี่นี่
เออ
ทีนี้ เขาบอกว่าคนในหมู่บ้านน่ะ คือตอนนี้ทุกคนน่ะเจอผีป้าไพอะแทบทั้งนั้น
ครับ
คือพอตกค่ำอะตกค่ำตกกลางคืนทุกคนปิดบ้านปิดหน้าต่างอันนี้ให้อารมณ์เหมือนเรื่องแม่นาคพระโขนงค่ะพี่เนตรอารมณ์ประมาณนั้นเลยแบบว่า
เออๆๆครับ
<tsk> มันเป็นอารมณ์ที่แบบพอคุณแม่เล่ามาก็นึกภาพเนาะแบบโอ้โฮเหมือนเรื่องแม่นาคเลยอะที่แบบ
อืม
นึกถึงฉากที่ชาวบ้านแบบปิดประตูปิดหน้าต่างทุกอย่างแบบ
ครับ เออ
แม่คุณแม่บอกว่าอย่างงั้นเลย
ครับ
เพราะว่าแม่บอกว่าในช่วงตอนคุณแม่เด็กๆอะหนังภาพยนตร์เรื่องแม่นาคก็มีแล้วนะคะมีแล้ว
เออๆ
ทุกคนเหมือนก็ยิ่งตอกย้ำความกลัวเข้าไปอีกเพราะสมัยก่อนถ้ามีหนังผีหนังอะไรทีหนึ่งเขาก็จะกลัวกันมากกว่าสมัยนี้เนาะเพราะสมัยก่อนหนังเขาก็น่ากลัวจริงๆ
ครับ ครับ อืม
แล้วนี่ยิ่งเป็นเหตุการณ์จริงที่เกิดขึ้นจริงทุกคนก็คือแบบสยองเขาเรียกขนหัวลุกขวัญผวากันไปอย่างงั้นน่ะค่ะนะคะ
ครับ เออ
ทีนี้พอชาวบ้านน่ะปิดบ้านปิดหน้าต่างกันอย่างเร็วเลยรีบเข้านอนเลยไม่ว่าใครจะทำภารกิจอะไรเสร็จไม่เสร็จก็เข้าแล้วอะ
เออ
ไม่เอาแล้วกลัวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
แต่มันก็น่าแปลกอย่างหนึ่งที่ทุกคนน่ะเจอกันหมดแต่ลุงสันติอะยังไม่เคยเจอเลย
อืม
นะคะไม่เคยที่จะเจอป้าไพมาตัวเป็นๆ
ครับ
หรือว่าแม้แต่จะได้ยินเสียงหรือฝันเห็นอะไรก็ไม่เคยนะคะ ทีนี้ ก็มีเพียงญาติอะที่มาอยู่เป็นเพื่อนลุงสันติที่เขาก็ยังไม่ได้ไปไหนเพราะว่าเหมือนมาช่วยเลี้ยงลูกด้วยญาติก็มาอยู่เป็นเพื่อนอยู่2-3คน
ครับ
นะคะ ก็ด้วยความที่เหมือนกลัวลุงสันติอาจจะคิดสั้นด้วยแล้วก็เหมือนกับแบบเพราะว่าดูลุงเขาไม่ค่อยเป็นอันทำอะไรแล้วก็เหมือนทำใจไม่ค่อยได้
เออ ครับ
แล้วก็เป็นห่วงเด็กๆพอมาอยู่เป็นเพื่อนเนี่ยญาติก็บอกทุกคนญาติทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า
อืม
<tsk> ติเอ๊ยจะอยู่ไม่ไหวแล้วนะ
อืม
เจอกันแทบทุกคนเลย
ครับ
ทีเนี้ยก็คือเหตุการณ์ที่ญาติเจอเนี่ยนะคะ เหตุการณ์แรกเนี่ย ก็จะเป็นหนึ่งในญาติเนี่ยที่มาอยู่
เออ เออ
นะคะ เขาก็บอกว่า วันหนึ่งเนี่ยเขาก็เหมือนกับแบบ ใช้ชีวิตในบ้านน่ะตามปกติทำนู่นทำนี่
ครับ
ก็เป็นบ้านใต้ถุนสูงเนาะเขาก็ได้ยินเสียงเหมือนกับแบบ มีคนน่ะมาร้องไห้อยู่หน้าบ้าน ซึ่งตอนแรกอะเขาก็รู้สงสัยแล้วว่า <tsk> ใช่เปล่าวะ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบว่า ใช่ไหมนะ
เออๆ
ก็ อะเปิดประตูไปดูหน่อยแล้วกันเพราะไม่รู้เพราะมันเป็นเสียงแบบเหมือนไม่ได้ชัดเจนขนาดนั้นแต่ก็ได้ยินเสียงแว่วๆ
ครับ ครับ
หรือใครจะมีอะไรให้ช่วยเหลือ
เออ
นะคะ ก็เปิดประตูไป เปิดปุ๊บก็เจอเลยค่ะ
โอ๊ย
ยืนอุ้มลูกค่ะพี่ร้องไห้
โอ้
อยู่หน้าบ้านแบบ
ครับ
สะอึกสะอื้นคือมาตัวเป็นๆหัวผมเผ้ากระเซอะกระเซิงเลย
เออ
นะคะไม่พูด ไม่พูดอะไรเลยไม่พูดไม่จาร้องไห้อย่างเดียว
ครับ
ทีนี้ญาติก็ เขาก็แบบปิดประตูเลยอะคือแบบเปิดไปปุ๊บแล้วก็ปิดปั๊บทันทีแล้วก็
เออ
หน้าตงหน้าต่างไล่ปิดหมดทุกบานเลย
ครับ
นะคะ ปิดแล้วก็แบบมานอนคลุมโปงเลยในห้อง ซึ่งระหว่างนอนก็ได้ยินเสียงร้องไม่เลิก ก็ไม่ไปเสียงร้องไห้เขาก็ไม่ไป
อื้อฮือ
เรียกง่ายๆว่าแทบทุกคืนน่ะนอนไม่ได้เลย
ครับเออ
นะคะนอนที่หลังนั้นเนี่ยไม่ได้เลยจนญาติก็รู้สึกว่าญาติอีกคนคนเนี้ยที่เจอเนี่ยก็ <tsk> เหมือนลาแล้วลาแล้วฉันลาแล้วฉันก็กลับบ้านฉันแล้วทีละคนเนาะคนนี้ก็ไปแล้วอะก็ยังเหลืออีกสัก2คนนะคะ
ครับ อืม ครับ อืม
ทีนี้เหตุการณ์ถัดมา เขาก็ ห้องน้ำอะมันจะอยู่ข้างล่างใช่ไหมคะอยู่นอกตัวบ้านเนาะบ้านแบบนี้ก็คือห้องน้ำจะอยู่ข้างล่าง
อืม ครับ
กลางคืนค่ะ การปวดท้อง
เออ
อะกลางดึกก็ต้องลงมาเข้าห้องน้ำ
เออ
ก็ทำยังไงอะทีนี้
อืม
ก็แบบนึกถึงบรรยากาศที่มันมืดวังเวงเงียบกลางดึกนั่นก็คือตี
ครับ
1ตี 2นะคะพี่เนตร
เออๆ
เวลาประมาณนั้นเลยคือแบบ <tsk> เขาก็คิดนะว่าแบบเหมือนญาติก็เหมือนกับคิดว่า วัดใจอะว่าจะเจอไหม
ครับ ครับ
แต่ก็คิดว่า น่าจะเจอนะอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เหมือนกับแบบแต่ก็คิดเอ๊ะก็อาจไม่เจอก็ได้เพราะเขาก็ไม่เคยเจอขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
ทีนี้เขาก็ลงไป ไอ้ตอนเข้าไปอะไม่ได้เจออะไรเลยค่ะปกติ
อืม
ก็ทำธุระปกติเลยนะคะ ก็สบายๆแล้วคิดว่าลุ้นไปก็ทำธุระไปเรื่อยๆอยู่ดีๆค่ะพี่เนตรเสียงเคาะประตูมาเลยปังๆๆๆแรงมาก
อื้อฮื อ
เคาะแรงมากเคาะแรงจนเขาคิดว่าไอ้เคาะอย่างเงี้ยมันก็น่าจะคนน่ะ
เออ
เพราะมันไม่ได้แบบก๊อกแก๊กอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ครับครับ
ก็เคาะแรงอยู่เคาะเหมือนโมโหอะเหมือนแบบจะรีบเข้าห้องน้ำเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะทีนี้
อืม
เขาก็แบบถามว่าใคร
ครับ
ใครล่ะ ก็ไม่มีคนตอบ
โอ๊ย
ก็ไม่ตอบนะไม่ตอบก็เสียงเคาะก็เงียบไปเขาก็ทำธุระเสร็จเขาก็รีบ เหมือนจะเปิดประตูออกมาเพราะว่ามันไม่มีเสียงไม่มีใครตอบแล้วก็ไม่มีเสียงเคาะแล้วไง
อืม เออ
ก็แบบ <tsk> ใครวะ <chuckles> หรือว่าจะเป็นยายไพเขาก็คิดเนาะ
โอ๊ย
มายืนแล้วถ้าเขาเปิดประตูแล้วเขาเจอล่ะ หรือว่าจะไม่ใช่เขาก็เหมือนเขาก็คิดว่าแบบหรือถ้าอยู่ในห้องน้ำอารมณ์ก็ประมาณว่า
จัง
แล้วถ้ามาโผล่ในห้องน้ำล่ะ
โอ๊ย
พี่เนี่ยนึกภาพคนแบบมันวัดใจอะว่าเราจะอยู่
จังหวะ จังหวะนรก
ในนี้ถึงเช้า
เออๆ
จริงค่ะพี่เนี่ยคือแบบจะอยู่ในห้องน้ำถึงเช้า
เออๆ
โอ๊ยเดี๋ยวนะคะพี่
ครับใจเย็น
ตกใจ
ใจเย็น
เสียงตู้เสื้อผ้ามันลั่นเมื่อกี้
เออ
<chuckles> อ๋อมันเป็นไม้แล้วมันลั่น
โอ๊ ย
โอเคพอดีตอนนี้อยู่ในห้องคนเดียวด้วยค่ะ
ครับ
อะทีนี้อะถึงไหนแล้วเมื่อกี้
กำลังจะเปิดประตู อืม
ใช่ค่ะโอ้กำลังลุ้นเลย ก็คือเขาก็เหมือนกับลุ้นว่าแบบเขาจะออกไปดีหรือเขาจะอยู่ในห้องน้ำดี
เออๆ
ก็ตัดสินใจ อาคงไม่นอนในห้องน้ำอะก็กลั้นใจเลย
อืม
เปิดประตูออกไป ก็ตามคาดเลยค่ะ
โอ๊ย
ก็เจอป้าไพอะยืนอุ้มลูก แต่คราวนี้ก็คือเลือดเต็มตัวเลย
โอ๊
มัน
ย
ไม่เหมือนกับที่คนอื่นเขาเจอก็คือไม่มีเลือดอันนี้ก็คือมาครบรสมาก
ครับ อื้อฮือ
ให้เห็นเลือดด้วยร้องไห้ด้วย อยู่หน้าประตูห้องน้ำแต่ไม่พูดแปลกมากที่เขาไม่พูดแต่ร้องไห้อย่างเดียว คือเขาต้องการอะไรเขาไม่พูดไม่บอกอะนะคะ
ครับ
ญาติก็คือ สลบไปเลยค่ะทีนี้
โอ๊ยต้องสลบเหรอครับเออ
ต้องสลบแล้วค่ะ
ครับ
คือน่าจะวิ่งสวนไปอะไรไม่บอกเขาก็สลบไปเลยตอนจนเช้าก็มามีคนมาเจออีกทีก็เช้ามืดนะคะก็
เอย ครับ อืม
เหมือนกับว่าแบบ คนก็ลงมาเข้าห้องน้ำนั่นแหละ
ครับ
ก็ ญาติก็ลงมาลุงสันติก็ลงมา
เออ
ก็สลบก็ต้องเขาเรียกว่าอะไรนะจับไข้หัวโกรนอะ ไปรดน้ำมนต์ที่วัดกันเลย
อืม
นะคะก็แบบอยู่ไม่ได้ก็กลับไปอีกคนหนึ่งนะคะทีนี้
ครับ
ก็มีอีกเหตุการณ์หนึ่งอะทีนี้ญาติอีกคนหนึ่งยังไม่เจอเนาะ
เออ
ทีนี้ก็นั่งกันอยู่ข้างบนนะคะชั้น2เขาเรียกไม่ได้เขาเรียกข้างบนบ้านเนาะ
เออครับ
นั่งอยู่ตอนนั้นก็เป็นเวลาหัวค่ำนะคะหัวค่ำแล้ว ลุงสันติเขาก็นั่งอยู่กับญาติข้างบนก็นั่งคุยกันนั่งกินข้าวกินอะไรกันไปตามประสานะคะ
อืม
ก็นั่งกัน2คนแล้วก็มีเด็กลูกสาวอีกคนหนึ่งนะคะ ซึ่งประตูบ้านน่ะ ปิดอยู่นะเพราะมันหัวค่ำเขาปิดประตูแต่เขาเปิดหน้าต่าง
เออ ครับ
เขาปิดประตูบ้านไว้ ทีนี้ วันนั้นเนี่ยก็ ดูแล้วก็ไม่ได้มีลมอะไรที่มันจะแรงหรือมันจะแบบพัด
เออๆ
ถ้ามันแรงมันต้องพัดหน้าต่างปุ้งปังอะไรก็ว่าไปแล้วใช่ไหมคะ
ครับ
แต่ทีนี้อยู่ดีๆอะไอ้ประตูบ้านที่มันเป็นแบบประตู2บานแบบผลักออกไปอย่างเงี้ยค่ะ ผลักออกไปซ้ายขวาอะ มันก็พร้อมใจกันเปิดออกดังพลั่วขึ้นมาเลย
โอ้โฮ
กว้างเลยค่ะ
ครับ
เปิดกว้างทั้ง2บานเลย ทีนี้ลูกสาวเนี่ยที่ชื่อน้องสโหน่นะคะ
เออ
ก็วิ่งอะ วิ่งไปที่ประตูจนจะตกบันไดอีกนิดเดียวอะค่ะเขาจะตกบันไดน้องจะตกบันไดไปแล้ว
ครับ ครับ
ลุงสันติก็วิ่งไปอุ้มลูกคว้าไว้ทัน เหมือนก็ไวไปตามลูกเลย
เออ ครับ
แล้วก็พูดว่า ไพ เขาก็พูดขึ้นมานะลุงสันติไม่เห็นนะคะ
เออ
ไพ เอ็งจะเอาลูกไปอยู่ด้วยเหรอ ทำไมถึงทำแบบนี้
อืม
ถ้าลูกตกบันไดไปอะมันจะเป็นยังไง ถึงตายเลยนะ
ครับ
แบบ <tsk> เขาก็เหมือนถามว่าเอ็งไม่รักลูกแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนแบบ
เออๆ
ถ้าลูกเป็นอะไรไปข้าจะอยู่ยังไงอะ ถ้าลูกตายไปหรืออะไรข้าจะอยู่ยังไง เหมือนเขาก็เสียใจอะ เหมือนเขาก็โมโหด้วยโมโหผีว่าทำไมถึงทำกับลูกแบบนี้ไง
เออ
เพราะตัวเขาว่าเขาไม่เคยเจอ
ครับ
ได้ยินแต่ชาวบ้านพูด จนถึงขั้นญาติสลบไปแล้วเขาก็แบบ
อืม
ก็อันนั้นก็หนักแล้วไงคะ
ครับ
ทีนี้พอสิ้นเสียงที่ลุงสันติอะพูดไปนะคะ ก็ ลุงสันติก็ได้ยินเสียงเหมือนสะอื้นสะอื้นแว่วๆมาตามลมเบาๆ
โอ๊ย
เหมือนสะอื้นแบบ ปลายเสียงอะค่ะพี่เนตร
เออ ครับ
นั่นแหละแบบปลายๆเลยแบบเบาๆจนเขาก็แบบ <tsk> ลุงก็บอกว่าถ้ามีอะไรอะก็ให้มาบอกข้า
เออ
แต่อย่ามาทำกับลูกแบบนี้เลย ข้าขอละอะไรอย่างเงี้ยถ้าลูกเป็นอะไรไปข้าจะอยู่ยังไงเอ็งมีอะไรเอ็งมาบอกข้าสิข้าไม่เคยเจอเอ็งไม่เคยเห็นเลยเอ็งมีอะไรเอ็งมาพูดกับข้า
ครับ อืม
เขาก็พูดอย่างนี้นะคะแล้วซึ่งตอนนั้นอะเหมือนชาวบ้านเขาก็พูดกันว่าแต่เขาไม่พูดเนาะเหมือนคนที่เจอส่วนมากก็จะเห็นร้องไห้อย่างเดียวไม่พูดไม่จาอย่างเงี้ยก็คือทุกคนก็แปลกใจว่า
ครับ อืม
เขาต้องการอะไรหรือว่าเขายังทุกข์ทรมานอะไรก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ เออๆ
ทีนี้คืนนั้นเนี่ยลุงสันติก็เข้านอน
ครับ
นะคะเข้านอนตามปกติ เข้านอนเนี่ยลุงสันติก็บอกว่ามันก็น่าจะดึกมากละก็จะเป็นครึ่งหลับครึ่งตื่นน่ะแหละ
อืม
ลุงเขาก็บอกว่าไม่แน่ใจว่า เขาอยู่ในภวังค์หรือว่าเขาหลับหรือเขาตื่นกันแน่เนี่ยเขาบอกว่าเขาไม่แน่ใจเลย
ครับ
ทีนี้ ในระหว่างนั้นเนี่ยลุงก็เห็นป้าไพอะค่ะมาลอยอยู่ที่หน้าต่าง
อืม
ลอยนะคะอุ้มลูกด้วยร้องไห้ด้วยตาม
เออ
ธรรมชาติของแกเลยนะคะ
ครับ
ทีนี้เขาพูดว่า พี่ฉันเป็นห่วงสโหน่มากมากเลยฉันเป็นห่วงสโหน่มากเหลือเกินสโหน่เป็นเด็กผู้หญิงน่ารักฉันเป็นห่วงลูก
อืม อื มๆ ครับ
ฉันไปไหนไม่ได้เลยฉันเป็นห่วง
อืม
แล้วก็ร้องไห้ไปด้วยระหว่างที่พูดก็ร้องไห้แบบฉันห่วงฉันห่วงมีแต่คำว่าห่วงอะนะคะ
เออ ครับ
ทีนี้ ลุงก็บอกว่า ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวข้าดูแลลูกเอง
เออ
ไม่ต้องห่วงไปผุดไปเกิดให้ไปสบายเถอะ
ครับ
เองต้องสงสารลูกเองเนี่ยที่เองอุ้มอยู่เนี่ย เองสงสารมันแบบมันก็ไปไหนไม่ได้เหมือนกันอะไรเงี้ยเขาก็พูด
อืม ครับ ครับ
ทีนี้ ป้าไพเขาก็พูดมาคำหนึ่งว่าพี่ดูลูกให้ฉันด้วยนะ
อืม
เหมือนกับเขาก็ ได้รับ
ครับ
คำที่ลุงสันติอะบอกว่า
อา เออ
เดี๋ยวจะดูลูกให้อย่างดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
ทีนี้พอเช้ามาเนี่ยลุงสันติก็เล่าให้ญาติๆฟัง
อืม
ก็รวมตัวกันทุกคนก็คือไม่ไหวแล้ว ชาวบ้านด้วยญาติด้วยก็เขาก็มาคุยกันว่าเออไม่ไหวแล้วล่ะ
อืม
ก็ต้องให้พระอะหลวงพ่อเนี่ยทำพิธีสวดส่งวิญญาณให้ไปผุดไปเกิดจริงๆจังๆสักที
ครับ ครับ
เพราะว่ามันเป็นขนาดนี้แรมเดือนแล้วอะค่ะ
อืม
ทำพิธีเสร็จไปแรมเดือนแล้วแล้วก็อยู่กันไม่ได้เลยไม่ไหวแล้วก็เลยต้องแบบเอาสักที
ครับ
สักหน่อย พระก็ทำพิธีให้นะคะทำพิธีให้ทีนี้หลังจากนั้นน่ะเรื่องก็ค่อยๆซาลงไปจนกระทั่งแบบ
อา เออ
ตอนหลังๆก็ยังมีคนเจออยู่ประปรายแต่เห็นเป็นลักษณะแบบไม่ได้มาวิ่งตามทางแล้วอาจจะเห็นหลังไวๆแต่ทุกคนก็พอจะรู้ได้ว่าใคร
ครับ อืม ครับ
อะไรอย่างเงี้ย
เออ
ทุกคนก็จะแบบจำได้จำลักษณะจำเสื้อผ้าที่ชอบใส่ได้
ครับ
นะคะแล้วก็ จากนั้นก็ซาลงจนหายไปนะจนชาวบ้านก็ไม่ได้ไม่ค่อยเจอป้าไพจนหายเงียบไปเลยก็ทุกคนก็หยุดพูดกันไปเวลาก็ผ่านจากเดือนเป็นปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ
อืม ครับ
ใช่ค่ะเรื่องราวก็เป็นอยู่ประมาณนี้ค่ะพี่เนตร
อืม โอ้โฮ <tsk> คือเรื่องนี้เนี่ยมันฟังเนี่ย มันทำให้ย้อนนึกถึงบรรยากาศเก่าๆตัวผมเนี่ยก็ไม่ทันหรอกครับ50ปีแต่ว่าเราก็ยังมองยังมีเค้าอะเราอยู่เกิดในยุค90นะตัวผม 43ปีแล้วก็
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ในยุคนั้นน่ะบางทีมีคนที่เขาเสียชีวิตเกี่ยวกับตายทั้งกลมเนี่ย มันเป็นอะไรที่น่ากลัวจริงๆนะ เพราะ
ใช่ค่ะพี่
ผมเนี่ยทันคนที่เป็นหมอตำแยคนสุดท้ายของหมู่บ้านเลย เคยเห็นเราเป็นเด็กมากๆเลยคือปู่ย่าเนี่ยพาไปช่วยอะไปช่วยกันทำคลอดทำอะไรกันอย่างเงี้ยเราก็เป็นเด็กอะก็อยากดูนะแล้วก็
อืม ค่ะ
มีการเสียชีวิตจริงๆคุณลดา
แล้วบรรยากาศจริงๆตอนนั้นนี่คือน่ากลัวไหมคะ
เออ ใช่น่ากลัวแล้วการทำพิธีศพเนี่ยเขาจะผ่าท้องผ่าท้องคุณแม่
อืม ค่ะ อ๋อ
เอาเด็กออกมาแล้วก็ฝัง ฝังด้วยกันน่ะครับฝังใกล้ๆกันฝังด้วยกันเขาจะทำพิธีแบบนั้น
ค่ะ อืมๆ อ๋อเขาถึงไม่เผา
อาเพราะว่าเขาถือว่า
อ๋อๆค่ะ
เด็กเนี่ยเป็นวิญญาณที่บริสุทธิ์ ยังไม่ได้
อืม
ทำบาปทำกรรมหรือไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับแล้วการที่จะแยกคุณแม่ไปเผาแล้วก็เอาคุณลูกมาฝังเนี่ยมันก็ไม่ถูกไม่ควร
ค่ะ ไม่ได
เขาก็เลยเอามาไว้ด้วยกันจึงเกิดพิธีแบบว่าคล้ายๆว่าแต่ก่อนจะมีป่าช้าเอาไว้ฝังเออแบบนี้
้ อ๋อพี่เนตรคืออย่างงี้ค่ะคือที่คุณแม่เล่าให้ฟังก็ถามคุณแม่ว่า
ครับ อืม
ก็ยังถามว่า เอ่อแม่แล้วทำไมเขาต้องอุ้มลูกทั้งๆที่ตอนที่เขาตายเนี่ยลูกอยู่ในท้องแม่ก็ยังพูดว่าเออแม่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
เออ ครับ เออ
ว่าทำไมเขาต้องอุ้มอ๋ออาจจะเป็นแบบที่พี่เนตรบอกว่าเขามีการผ่าแล้วก็เอาออกมาวางข้างๆอ๋ออันนี้ค่ะเพิ่งเก็ต <chuckles> อ๋อ
ใช่ ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับเขาในสมัยก่อนเนี่ยถ้าเกิดว่ามีเด็กเสียชีวิตเกี่ยวกับการทำคลอดนะอันนี้
ค่ะ
ผมเป็นเด็กแต่ว่าปู่ย่าก็เล่าให้ฟังเขาก็จะไปไว้ในโคนต้นโพ เออ เอาเด็กเนี่ยไปฝังไว้ที่โคนต้นโพธิ์
อื ม
แล้วก็ให้ ต้นโพธิ์ร่มไทรเนี่ยปกปักรักษาดวงวิญญาณให้ไปสู่สรวงสวรรค์ อะไรงี้ ประมาณนี้แหละ แต่ถ้าเกิดกรณีเกี่ยวกับสมัยก่อนเลยนะ
อืม
สมัยก่อนเลย ก็คือถ้าเสียชีวิตทั้งกลมเนี่ย
ค่ะ
ก็คือต้องผ่าออกมาแล้วก็แยกฝังแต่อยู่ใกล้ ๆ กัน
อ๋อ
เขาจะไม่ฝังรวมกัน คือหมายความว่ายังไม่ฝังทั้งกลมเลยนะ
ค่ะค่ะ
อันนี้มันเป็นความเชื่อของแต่ละจังหวัดเนาะ อาจจะไม่เหมือนกันก็ได้แต่ว่าที่ผมรับรู้มาเป็นอย่างงั้น
ค่ะ
แล้วเรื่องราวตอน
ถ้าฝังทั้งกลมนี่มันจะเป็นการที่เขาห่วงหรือว่าแบบเขาเรียกว่ามันจะเป็นยังไงคะพี่เนี่ยสมมุติว่าถ้าไม่ได้
ครับ อ่า คือคล้าย ๆ ว่าถ้าฝังทั้งกลมเนี่ย คล้าย ๆว่าเขาก็อยากทำคลอดอะ
ค่ะ
คือ ณ ช่วงเวลานั้นจิตสุดท้าย
อ๋อให้ให้สำเร็จ
ของคุณแม่เนี่ย เขาก็อยากเห็นหน้าลูก
อืม
เพราะว่าลูกกำลังคลอดออกมา
ค่ะ
แล้วปรากฏว่าตายทั้ง
อ๋อค่ะ
2 จิตที่ผูกพัน อันนี้คือความเชื่อนะ
อืม
จิตที่ผูกพันก็คือเขาก็ออกมาเลี้ยงลูกอะแหละ
ค่ะ อ๋อ
เอ อ อันนี้ก็คือ
อ๋อถึงเป็นที่มาที่เขาวิ่งที่เขาเดินอุ้มลูก
ใช่ๆ
ร้องไห้นั่นเอง
ๆ เป็นที่มา อันนี้เป็นความเชื่อตั้งแต่ปู่ย่าตายายสอนบอกกล่าวมาเรื่อย ๆ ก็สะสมประสบการณ์มาเล่าสู่กันฟัง แต่ว่าเรื่องราวที่คุณลดาเนี่ย
ค่ะ
<tsk> แหม มันเป็นกันแทบทุกหมู่บ้านทุกจังหวัดนะ เกี่ยวกับสิ่ง
อืม
ๆนี้ เออ
เพราะว่าสมัยก่อนคือการคลอดการอะไรมันไม่ได้การแพทย์ไม่เหมือนสมัยนี้นะคะ
คือ ใช่ ใช่ๆ ๆ คือ เหมือนโบราณเลยครับ เหมือนแม่นาคพระโขนงเลย
ค่ะ
คือต้มน้ำอยู่ใต้ถุนเนี่ย
ค่ะ
ต้มน้ำร้อน
อ
ต้มอะไรแล้วก็มีลูกประคบ
ืม
มีอะไร ผมได้เห็นหมดเลย เออ เราเป็นเด็กอะตัวเล็ก
อืม
ๆ เราก็วิ่งไปดูนะครับ
ค่ะ
แล้วทีนี้พอเขาเสียชีวิตเนี่ย เขาจะไล่ลงหมดเลยนะ ไล่ทุกคนลงหมดเลย
อืม
ไม่ให้เด็ก ไม่ให้อะไรมาดู เพราะว่ามันจะเป็นภาพที่ไม่สวยงาม ถูกไหมเออ
อืมค่ะค่ะ
นั่นแหละ แล้วเขาก็ห่อเอาเสื่อห่อ สมัยก่อนน่ะ เขาจะเอาเสื่อห่อ
ค่ะ
เอาอะไรห่อ แล้วก็แบกลงไป ก็ต้องมีพระนำไปในสมัยนั้น
อืมนึกภาพเลยค่ะพี่เนตร
ใช่ นั่นแหละ ๆ คือเราเป็นเด็กเราจำมากเลย เพราะว่ามันเป็น
ค่ะ
มันเป็นครั้งสุดท้ายที่หมอตำแยเขาเลิก ตอนนั้นวิวัฒนาการก็เริ่มมีอนามัยเข้ามา
อ๋อ
มีอะไรเข้ามา
ค่ะ
ก็ดีขึ้นนะ
ค่ะ
โอ้โฮ
นี่แหละค่ะถึงได้
อืม
ถึงได้แบบเป็น กลัวมากเลยเวลาที่พูดถึงผีตายทั้งกลมกับผีผูกคอตายเนี่ยสอง
ใช่ๆ ใช่ ใช่
คือจะรู้สึกว่าเขาไม่ <tsk> อืมมันบอกไม่ถูกอะค่ะอารมณ์แบบ
ครับ ครับ คือตอนนั้นบ้านผมอยู่ติดแม่น้ำไง บางทีเวลาที่น้ำมันแห้งเนี่ย
ค่ะ
มันเริ่มจะแห้งนะแม่น้ำยมอะ ก็จะมี
ค่ะ
แต่ก่อนเนาะ เราเตะบอลตรงหาดทรายริมตลิ่งเนี่ย มันจะมีหาดทราย ก็จะมีศพลอยมา
โอ้โฮ
โอ้โฮ เราเจอแบบนั้นบ่อย ๆ ในสมัยเด็ก ๆ อะ เออ ในยุคนั้น
ค่ะ
ในยุคนั้น อะ โอเคครับ คุณลดาเล่า ได้ เห็นภาพแล้วก็ตราตรึงเกี่ยวกับสิ่งต่าง ๆ ที่ ในสมัยก่อนเนาะ เขาก็มีห่วงอะ เพราะว่าเขาก็ยังมีลูกสาวอีกคนหนึ่ง
ค่ะ
เนาะ
ค่ะ
คือพูดตรง ๆ คือน่าสงสารเขามากกว่า
น่าสงสารมากเลยค่ะใช่ค่ะ
เออ เขาไม่ได้มาหลอกเราหรอกครับ แต่บางทีเขาห่วงลูกเขา
เขาห่วง
อืมกลัวคน
จริงๆหนูมองว่าเขาแค่ต้องการคำสัญญาแค่นั้นเองว่า
ใช่ อืม
จะดูแลลูกให้
ใช่
อย่างดี
ใช่ บางครั้งบางคราวก็อาจจะมาบอกใคร
ค่ะ
แต่คนก็กลัวไปเอง จนสุดท้ายเขาก็
อา
<tsk> ไม่รู้จะทำยังไง
ก็คืออาจจะวิ่งวิ่งแต่ยังไม่ได้พูดพอจะพูดคนก็หนีอย่างงี้หรือเปล่าคะเนี่ยก็นะ
เออ ใช่ๆ ๆ
หนูก็คิดนะว่าพอจะพูดทำไมเขาถึงไม่พูดเพราะว่า
อืม
พอจะพูดแล้วคนก็ปิดบ้านพอจะพูดแล้วคนก็หนี
ครับ ครับ
เพราะอาจจะแบบด้วยความเสียใจร้องไห้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นอย่างงั้น
เออๆ เรื่องนี้น่ากลัวจังเลยอะน่ากลัว
ขนลุกไปหมดเลยค่ะเวลาเล่า
ๆ <chuckles> น่ากลัว เอ
ค่ะ
อ ๆ ๆ อะ คุณลดาครับ เดี๋ยวให้คุณลดาฝากสักนิดหนึ่ง
ค่ะ
เดี๋ยวผมจะขออนุญาตเอารูปนะ เอารูปขึ้นไปที่หน้าจอสักนิดหนึ่งนะ
ค่ะ ได้ค่ะ
เออครับ ๆ อะ ให้คุณลดาฝากสักนิดหนึ่งครับ
ฝากเกี่ยวกับ
อาการดูดวง
เรื่องข
การดูดวงเออ
อ๋อได้ค่ะพี่เนตรขอบคุณมากค่ะ
ครับ ครับ
ก็ฝากนะคะ ตัวลดาเองดูไพ่ยิปซีนะคะถ้าใครที่ต้องการแบบเขาเรียกว่า <tsk> การแนะแนวทางแก้ไขปัญหาชีวิตพอจะเป็นแบบว่าเพื่อนคุยเป็น guideline ได้บ้างนะคะไม่ได้ทั้งหมดของชีวิตแต่อาจจะเป็นส่วนหนึ่งนะคะก็ยินดีเลยลดาดูไพ่ยิปซี
ครับ
199 บาทเท่านั้นค่ะไม่ได้เก็บแพงเลยเอาแค่นี้พอ
เออ ทำไมถูกจัง ถูก ถูก ถูกมาก
จริงๆมี ตอนนี้ต้องบอกว่าคิวทองมากอันนี้ขอ
เออ ๆ ๆได้
อวดนิดนึงคิวทองมากแล้วก็ลูกค้าขอเรียกลูกค้าแล้วกันนะลูกค้าลูกดวงเนี่ยจะบอกว่าทำไมไม่ขึ้นราคาแต่จะบอกตรงนี้ว่า
ๆ ๆ
<tsk> มันทำใจขึ้นไม่ได้จริงๆค่ะเพราะบางคนเขาทุกข์จริงๆพี่เนตรบางคนคือ
เออ อืมดีดี
ต้องบอกว่าแม้กระทั่งเงินที่จะซื้อข้าวอะยังไม่มีเลยพี่เนตรก็คือ
ครับ
ทุกข์จริงๆแต่ด้วยการดูดวงดูไพ่ยิปซีเนี่ยมันเหมือนการแลกเปลี่ยนมันต้องมีค่าครูไงคะก็เลย
เออ ครับ
คิดได้แค่นี้จริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งตอนนี้ก็คือแบบว่าถ้ามาดูก็จะมีการเปิดพื้นดวงให้แล้วก็มีการแนะนำแนะแนวทางกันบ้างแล้วก็มีถามคำถามอะไรที่อยากรู้หรืออะไรเงี้ยก็จะคุยกันได้เลย
อืม ได้
คุยสบายๆตามภาษาเพื่อนๆเลยไม่ต้องเกรงไม่ต้องเรียกว่าอาจารย์หรือเรียกว่าหมอหรืออะไรเลยค่ะเรียกลดาเรียกน้องเรียกพี่ทั่วไปได้เลยนะคะ
เออ ครับ <chuckles> เออ อื ม ๆ ๆ
ก็ต้องขอบคุณ
ครับ
FC ทุกคนด้วยหลายๆท่านเลยที่
ครับ เออ
จริงๆตามมาจาก The Ghost ด้วยแล้วก็มาที่รายการพี่เนตรด้วยเขาก็แบบมาจากพี่เนตรมาจากพี่เนตร
เออ ครับ อืม
แล้วก็ติดตามกันมาตั้งแต่ตอนนั้นเนี่ยก็ จนตอนนี้มาได้คอนแทคกันจากรายการพี่เนตรนี่แหละ <chuckles> ขอบพระคุณมากๆก็
ครับครับ เออ
แต่ละคนก็คือแบบ เหมือนตัวเราเป็นดาราเลยอะพี่เนตรอันนี้ขำมากเลย
ครับ <chuckles>
<chuckles> เขาก็แบบดีใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องบอกว่าดีใจมากๆด้วยเช่นกันที่ได้
เออ ครับ ครับ
คุยกับทุกคนเลยนะคะ
ครับอา ดีใจด้วยนะคุณลดานะ
นะคะพี่เนตร ค่ะ
ก็ขอให้
ได้ค่ะ
ใครอยากจะมี ใครอยากจะมีไกด์ชีวิตดี ๆ นะครับ ก็ลองปรึกษาคุณลดาแล้วกันนะครับ
ค่ะ
ค่าดูไม่แพงเลยครับ 199 บาท ดูได้เป็นชั่วโมงเลยอะโอ้โฮถือว่าถูกมากนะ
ใช่ค่ะ ดูได้เป็นชั่วโมงเลยค่ะ
ถือว่าถูกมากเลย
ใช่ค่ะ ทุกวันนี้ ไม่ได้หลับได้นอนเลยค่ะพี่เนตร <chuckles>
เออ <chuckles> ดีแล้วครับ ดีแล้วครับ มีคนที่
ค่ะ
แสดงว่าเราดูแม่นนะ คนถึงมาปรึกษา
ก็ ก็พอได้ค่ะพอได้ค่ะพี่เนตรก็จะมีน้อง
เออ ๆ ๆ
ๆ โทรมารีวิวบ้าง
ครับ
หรือพิมพ์แชตมาบ้าง
ครับ
อะไรอย่างเงี้ย
ครับๆ
ก็ ต้องขอบพระคุณทุกคนเลยนะคะ
อาโอเค
มีบอกต่อด้วย
โอเคๆ
นะคะ
อะขอบพระคุณครับคุณลดา
ได้ค่ะ
ถ้าเกิดใครอยากจะ
ค่ะ
เข้าไปดูดวง ก็ตอนนี้ก็ขึ้นที่หน้าจอนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรศัพท์ แล้วก็ add LINE นะครับ
ได้เลยค่ะยินดี
ได้เหมือนกันนะ อะ
ถ้าจะตอบช้านิดหนึ่งก็เดี๋ยวต้องขออภัยด้วยก็รอนิดหนึ่งนะคะ
เออ ครับผม ๆ อะ วันนี้ขอบคุณคุณลดา
ค่ะ ขอบคุณพี่เนตรแล้วก็ทุกคนค่ะ
ได้
ได้
ๆ ขอบคุณมากนะ เดี๋ยวครั้งหน้ามาเล่ากันใหม่นะ
ได้ค่ะพี่เนตร
อา โอเคครับ วันนี้ขอบพระคุณมากครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ